สวัสดีค่ะ กลับมาที่ช่อง Somsom Orasa นะคะ รอบนี้หายไปนานพอสมควรเลย รู้สึกผิดมากๆ แต่ว่าก็ยังคงคิดถึงทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง แล้วก็หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปที่ส้มลงไปก่อนหน้านั้นด้วย ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับฟังกันเสมอมา วันนี้ไม่ได้รอให้คิดถึงนานค่ะ มีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากเช่นเคยนะคะ ต้องบอกว่าหลายๆครั้งเนาะเรารู้สึกล้มเหลวในชีวิต ไม่ว่าจะล้มเหลวในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่บางคนก็ลุกขึ้นได้เร็ว บางคนก็บอกว่าโอ้ฉันจะลุกขึ้นได้อย่างไร วันนี้ค่ะ ส้มเลยมีเรื่องของความล้มเหลว ว่าในความล้มเหลวนั้นมันสอนอะไรเราได้บ้าง มันดีอย่างไร แล้วก็มันไม่ดียังไง คือเราต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวนี่แหละค่ะ ไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะคะ ความล้มเหลวคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือวางแผนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการสอบตก ธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ ความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่น หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน หลายคนกลัวคำว่าล้มเหลว แต่จริงๆแล้วมันคือครูที่ซ่อนอยู่ ความล้มเหลวสอนให้เรารู้จักความจริงมันทำให้เราเห็นว่าแผนหรือวิธีที่ใช้นั้นไม่สำเร็จต้องปรับปรุงอะไร ความล้มเหลวสอนให้เราถ่อมตัว ความล้มเหลวช่วยลดอัตตา ทำให้เรายอมรับว่าตัวเองไม่เก่งทุกอย่าง และยังต้องเรียนรู้อีกมาก ความล้มเหลวสอนความอดทนและความพยายาม ถ้าอยากประสบความสำเร็จ เราต้องยืนขึ้นใหม่ ลองใหม่และไม่ยอมแพ้ง่ายๆความล้มเหลวสอนให้เห็นคุณค่าของความสำเร็จ ถ้าไม่เคยล้มเหลว เราจะไม่รู้เลยว่าความสำเร็จมีค่ามากแค่ไหน ความล้มเหลวสอนการปรับตัว ทำให้เราเรียนรู้การเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมอง และก็ยืดหยุ่นกับชีวิต ความล้มเหลวเป็นครูที่ไม่เคยโกหกเรา แน่นอนว่ามันจะสะท้อนความจริงที่ชัดเจนที่สุด ทำให้เราพัฒนาตัวเองทุกครั้งที่ผิดพลาด เรามีโอกาสเรียนรู้และเก่งขึ้น เสริมสร้างความแข็งแกร่งทางใจ คนที่ผ่านความล้มเหลวมาก่อน จะรับมือกับปัญหาในอนาคตได้ดีขึ้น เปิดโอกาสใหม่ๆ บางครั้งความล้มเหลวจะพาเราไปเจอเส้นทางที่ดีกว่าที่เราคาดเอาไว้ ความล้มเหลวย่อมสร้างบาดแผลและความเจ็บปวดทางใจ ความผิดหวังอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ ทำให้เสียเวลาและทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลา ความพยายามที่ลงทุนไป อาจจะลดความมั่นใจในตัวเอง ถ้าเจอบ่อยๆ และไม่รู้จักมองในแง่บวก บางครั้งทำให้คนรอบข้างมองต่างออกไป ในสังคมบางคนอาจจะตีตราความล้มเหลว ว่าเป็นความผิดพลาดส่วนตัว ทั้งที่จริงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ จริงๆ แล้วเราสามารถใช้ความล้มเหลวนั้นให้เกิดประโยชน์ได้ เพราะว่าเราสามารถกลับมาทบทวน หยุดคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงผิดพลาด หาความรู้ใหม่ เติมช่องว่างที่ทำให้เราพลาดนั้น และไม่โทษตัวเองเกินไป มองว่ามันคือขั้นตอนของการเติบโต และสุดท้ายคือการลงมือ ใช้บทเรียนจากความล้มเหลวนี่แหละค่ะ มาปรับปรุงและลองอีกครั้ง ความล้มเหลวอาจไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากจะเจอ แต่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองมันอย่างไร ถ้ามองในจุดจบ เราก็จะจมอยู่กับความท้อ แต่ถ้าเรามองเป็นครู เราจะเติบโตจากมัน และเดินไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด ความล้มเหลวอาจทำให้เราร้องไห้ เสียใจ หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า แต่แท้จริงแล้วมันคือกระจกที่สะท้อนความจริงกลับมาให้เราเห็น ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน และสิ่งที่เราต้องพัฒนา ถ้าไม่มีความล้มเหลว เราคงไม่รู้ว่าความพยายามมีค่าเพียงใด ถ้าไม่เคยพลาด เราคงไม่รู้ว่าความสำเร็จยิ่งใหญ่แค่ไหน ความล้มเหลวไม่ใช่ทำให้เราตกต่ำ แต่ทำให้เราก้าวขึ้นสูงกว่าเดิม เพราะทุกครั้งที่เราล้ม เราได้เรียนรู้ได้เติบโต และได้ฝึกหัวใจให้แข็งแรงมากขึ้น ดังนั้นแทนที่จะกลัวความล้มเหลว ลองโอบกอดมันเหมือนเพื่อนที่ซื่อสัตย์ เพราะเพื่อนคนนี้จะคอยบอกทางและนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง เราล้มเหลวได้ เราก็สำเร็จได้ ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนไม่มีใครที่เดินบนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ทุกความสำเร็จที่เราเห็นเบื้องหน้า มักซ่อนเรื่องราวของความพยายาม การฝึกฝน และการล้มเหลวอยู่เบื้องหลังเสมอ ความล้มเหลวจึงไม่ใช่สิ่งที่บอกว่าเราทำไม่ได้ แต่คือสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังเรียนรู้ และถ้าเรียนรู้ได้เราก็สำเร็จได้เช่นกัน ความล้มเหลวไม่ใช่เครื่องหมายจบ แต่คือจุดเริ่มต้น เมื่อเราพลาดหรือทำสิ่งใดไม่สำเร็จ หลายคนอาจมองว่ามันคือการปิดประตู แต่แท้จริงแล้ว ความล้มเหลวคือการเปิดประตูไปสู่อีกเส้นทางหนึ่งที่เรายังไม่เคยลอง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากที่ค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เกิดจากการทดลองสำเร็จครั้งแรก แต่เกิดจากการพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดได้คำตอบที่เปลี่ยนโลก ความล้มเหลวสร้างทักษะที่ความสำเร็จไม่สามารถให้ได้ ถ้าเราทำสำเร็จทุกครั้ง เราอาจไม่เคยรู้จักกับความอดทน ไม่เคยเรียนรู้การแก้ปัญหา และไม่เคยฝึกใจให้เข้มแข็ง แต่เมื่อเราล้มเหลว เราจะได้ฝึกการคิดทบทวน การปรับตัว และการกลับมายืนใหม่ นี่คือทักษะชีวิตที่สำคัญยิ่งกว่าความสำเร็จชั่วคราว เพราะเราทำให้มันไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคที่ใหญ่กว่าในอนาคต ในวันที่เราล้มเหลว ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเงียบงัน โลกภายนอกยังคงหมุนไป แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ว่า ทำไมถึงไม่สำเร็จ เราดีพอหรือยัง หรือบางครั้งหนักถึงขั้นเราตัดสินใจตัวเองว่าเราไม่มีค่า แต่ความจริงแล้ว ความล้มเหลวไม่เคยเป็นคำพิพากษาชีวิตของใคร หากแต่มันเป็นเพียงบทเรียนบทหนึ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ หลายคนอาจจะสับสนระหว่างล้มเหลวกับล้มเลิก ความล้มเหลวคือการพยายามแล้วไม่สำเร็จ แต่ยังมีโอกาสแก้ไขและลองใหม่ ส่วนล้มเลิกคือการหยุดเดินและปล่อยให้ความฝันลบลงไป ส่วนล้มเลิกคือการหยุดเดินและปล่อยให้ความฝันดับลงจริงๆ ดังนั้นตราบใดที่เรายังไม่ล้มเลิก เรายังมีสิทธิ์กลับมาแข็งแรงกว่าเดิมเสมอ เมื่อเราเคยล้ม เราจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ผิดหวังเช่นกัน สิ่งนี้ทำให้เรากลายเป็นคนที่อ่อนโยน มีเมตตา และพร้อมยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่น ความล้มเหลวจึงไม่ได้ทำให้เราแย่ลงเสมอไป แต่กลับหล่อหลอมให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของความล้มเหลวค่ะ บางทีเรามองว่า โหเราล้มเหลวแล้วเนาะเราไปต่อไม่ได้แล้วมันสิ้นสุดทางของเราแล้ว จริงๆแล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปในอีกมุมนึงค่ะ เรากำลังได้ความรู้อะไรใหม่ๆจากเรื่องของความล้มเหลวเนี่ยแหละค่ะ ในวันที่ล้มเหลวมันอาจจะยังคิดไม่ออกเนาะ มันต้องพึ่งพาสติมากๆในการที่จะประคองความรู้สึกตัวเองทั้งหมด และพอเราผ่านจุดนั้นมาได้ วันนี้เราลองย้อนมองกลับไป ความล้มเหลวนั้นมันก็ไม่ได้แย่นะ และมันก็เป็นครูสอนเราจริงๆ เพราะวันนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ ส้มขอเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะคะ ที่ต้องเผชิญกับความล้มเหลว ไม่ว่าจะล้มเหลวทางด้านใด ขอให้วันนี้ยังลุกขึ้นมาได้ใหม่ ล้มเหลวไม่ใช่การล้มเลิก ถ้าล้มเลิกเราเลิกคุยกัน แต่ล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมานั้น มันคือการเริ่มต้นใหม่ค่ะ วันนี้นะคะถ้าฟังแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงเข้ามาพูดคุยที่คอมเมนต์กันได้นะคะทุกข้อความส้มอ่านทุกข้อความเลยค่ะและแน่นอนว่าการที่เราแสดงออกถึงความคิดเห็นนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่อง Somsom Orasa ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ